ครับผมสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สวัสดี คุณพ่อทุกท่านทุกคนครับมื้อนี้ก็เหมือนเดิมเช่นเคยพบกันอีกแล้วครับผมกะ มี ของขลัง หรือว่าของอุปกรณ์ หากินคือเก่าล่ะครับผมมาแบ่งปัน คุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนกะ รอบนี้ก็สิมีอยู่2แบบครับผม อาจจะเป็น เพนียดคอนบนเนาะครับเนาะ เป็นอกไม้ธรรมศาสตร์คือเก่าเฮานั่นละ และก็เป็นเพนียดรุ่นเก่าดั้งเดิมตั้งแต่โบราณล่ะครับผมเป็นเพนียด คอนลางหรือว่าเพนียดธรรมดาเฮานี่ละ ก็อกเป็นไม้ธรรมชาติ คือกันเบิดทั้ง3ใบแหละครับผมรอบนี้ เป็น ไม้ตะโกนะครับเนาะ ไม้ตะโก หรือว่าไม้ธรรมชาติเนาะครับเนาะไม้ธรรมชาตินี่หมายความว่า ตัดมาจากธรรมชาติเนาะครับเนาะตัดมาจากทรงใดแล้วก็มาดัดนิดๆน้อยๆก็เอาเลยครับผมบ่แม่นไม้พา ไม้พาก็เป็นไม้จากธรรมชาติคือกันล่ะครับแต่ว่า มันสิเฮาสิเอามาเลื่อยเอามาพา มันก็สิเป็นอีกจังหนึ่งเนาะครับเนาะพวกไม้พานั่นก็ หลายๆท่านหลายๆอาจารย์ก็สิมีแกะสลักแน่หรือสิเฮ็ดแต่งลายนั่นลายนี่แน่ก็ แต่ละอาจารย์แต่ละท่านเฮ็ดบ่คือกันครับผม แต่ว่าอันนี้เป็นแบบธรรมชาตินี่คือความหมายว่าเขาเอาไปใส่นกแล้วก็ขึ้นเพนียดเนาะครับเนาะเอานกใส่เพนียดแล้วก็เขาขึ้นต้นใส่จังจ้ะ มันก็จะเป็นแบบคล้ายๆเป็นไม้ธรรมชาติเป็นคือจังงาไม้แห้งครับผม ก็เลยเอิ้นว่าเป็นไม้ธรรมชาติ ก็บ่ได้เหลา บ่ได้ ตัดนั่นตัดนี่หลายนะครับเนาะก็ เป็นไม้ธรรมชาติทรงใดก็เอามาดัดต่อกัน หม่องค้อนก็ ดัดให้มันโค้งๆงามๆจักหน่อย ส่วนค้อนลางก็ ดัดนิดๆน้อยๆเนี่ยครับผมก็ประมาณนี้ละ ครับผมก็รายละเอียดแต่ละหลังนะครับเนาะเดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งใกล้ๆนะครับคร่าวๆเบื้องต้นรายละเอียดก็ นี่ละ กะที่ครับผมเป็นรุ่นที่ นี่ใกล้เคียงกัน ที่ยิบครับผม นี่กะทิ มาหลังนี้มีถ้วยเงี้ยนะครับเนาะ มีถ้วยเงี้ยถ้วยอาหาร หลังนี้บ่มี หลังนี้ก็ใส่ ถ้วยอันนึงกับหอยอันนึง นี่ครับ ไม้ธรรมชาติอันนี้ อาจารย์ใหญ่เขาแต่งให้เป็นเคียเทียมครับผม บ่เป็นเคียเกี่ยวของแท้มันถ้าเป็นเคียเทียมก็เป็นนั่น อาจจะเป็นลวดไอ้หุ้มพลาสติกสีน้ำตาลนะครับแล้วเป็น คล้ายๆเครือไม้แหละครับผมเนี่ย ก็ถือว่า เลียนแบบธรรมชาติครับผมตัวเนี่ย ก็บ่แม่นธรรมชาติ 100% ครับผมก็ ประยุกต์ใส่ตามยุคตามสมัยคือเก่าเฮาล่ะครับผม มันก็จะเพิ่มความแข็งแรงมันก็เพิ่มความสวยงาม ไปอีกระดับหนึ่งนะครับเนาะนี่ กะ รุ่นธรรมดานี่ ราคาเบาๆครับผม9ใบแดงพร้อมส่ง ของถือครับของถือหลังเนี่ย เฮ็ดง่ายว่าซั่นว่าคุณพ่อหวานก็เฮ็ดง่ายแน่อยู่ มันก็ใส่ค้อนบ่ยาวนะครับเนาะนี่ ราคาก็9ใบแดง พร้อมส่งครับผม ส่วนใบนี้ก็ เหมือนเดิมครับนี่ เป็นรุ่นที่ต่อชั้นเข้าไปแต่ว่าอันนั้น ต่อขางละเส้นครับ <laughs> แต่ว่าตัวนี้ไอเป็นแบบลูกแหครับ ใส่ลูกแห เวลานกถือเราจะลูดครับผม มีสองแบบอันนี้เป็นแบบลูกแห อันนี้เป็นแบบดั้งเดิมธรรมดา ค้อนบนจะอยู่ที่13ใบแดงพร้อมทรงนะครับเนาะ นี่ทรงสวยๆ ขนาดกะทีๆเลยครับนี่ นิ้วมือ นิ้วก้อยครับผม เอานิ้วผมก็ใหญ่แน่จักหน่อยอยู่ นี่ครับ ตาละหลัง นี่ เป็น อกไม้ธรรมชาติค้อน ไม้ตะโก อันนี้เป็นตะโก ดำนะครับเนาะ ตัวนั้นเป็น ยอดมันจักหน่อยครับผมมันก็สีออกสีน้ำตาลน้ำตาล แต่ว่าตัวนี้สีดำ อันนี้แก่อันนั้นอ่อนมันก็เลยเป็น ไม้ตะโกนี่แห้งแก่แห้งกระดำนะครับเนาะ สมซื่อแหละครับ ซ้ำเขาเอื้อนน่ะดำปันตอตะโก ขันแก่กับดำ แต่ว่าเนื้อไม้สิเป็นสีขาวครับผมมันดำแตะเปลือกคือดอกไม้ตะโกนะ ไม้โมนี่นี่ดำแตะเปลือกข้างนอกแต่ข้างในนี่ขาวครับผม แห้งแห้งตะแห้งแห้งตะแกนแห้งตะแข็งครับ ใส่โดนๆไปนี่ก็ ไม้แห้งนะเวลามันแห้งแล้วมันก็แข็งครับผมไม้พวกเนี้ย ว่าแต่เฮาบ่ไป เอาไปตากแดดตากฝน ดูๆนะครับเนาะคัน ตากแดดตากฝนจุ่มน้ำจังซี่มันก็ ไม้มันก็เปียกมันก็อาจจะเป็นขึ้นรามันก็สิใช้งานบ่ได้โดนนะครับเนาะคันมันเปียก แต่ว่าค่ะธรรมชาติเฮาเอาไปต่อตะนกซื่อๆก็บ่มีปัญหาครับผมใช้ งานยาวๆ ใช้ได้ หลายปีอยู่ครับ ว่าแต่บ่เฮ็ดตกต้นไม้หัก คันเฮ็ดหลุดต้นไม้หลุดสาวหลุดมือนี่หักกะ บ่ว่าแต่สิเป็นไม้หยังครับผมคันเฮ็ดหลุด จากต้นไม้ก็สิใช้ได้บ่ได้โดนอาจจะฮ้างเลย แต่ว่าถ้าเฮาลำพังใส่ต่อตะนกทะนุถนอม ดีๆก็น่าจะใช้ได้หลายปีอยู่ครับผม ครับผมรอบนี้ก็มีแบ่ง3หลัง นี่แหละ ทรงสวยๆคือเก่าแหละครับผมนี่ เดี๋ยวผมจะ เหมือนเดิมครับว่าไม้ธรรมชาติมันเนียนแบบใดเดี๋ยวก็ คือเก่าครับผม ทดสอบกับต้นไม้นี่ครับก็จะเป็นต้นเก่าเฮาคือเก่านี่ละนี่ เอาใส่ ต้นดอกแก้วเบิ้งครับนะครับเนาะต้นละหลัง เดี๋ยวจะเอาค้อนธรรมดาไปทดสอบเบิ้งก่อนครับผม ครับผมก็ อันนี้คือค้อนธรรมดา นะครับเนาะ ค้อนรางหรือว่าเพนียดธรรมดาเขาเนี่ยครับเป็น ชานเดียวหรือว่าชานต่ำค้อนต่ำเพนียดทางเดียวเนี่ยนะครับผม เพนียดดั้งเดิมก็ นี่ครับตัวธรรมดาก็จะประมาณนี้ อกไม้ธรรมชาติอันนี้บ่ได้แซมนะครับผมค้างไว้กับต้นไม้ซื่อๆ อาจารย์คุณพ่อเอาไปต่อก็สิแซมแต่ละคนก็สูตรไผสูตรมันขึ้นมานะครับผม อันนี้สาธิตโดยการเอามาวางใส่ต้นไม้แล้วก็ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆครับผม นี่แหละครับอกไม้ธรรมชาติ มันก็สิ คำว่าธรรมชาตินะครับเนาะมันก็สิ กลมกลืนนะครับผมเนี่ยเพราะว่ามันเป็นคือยังงาไม้แห้งคือว่าแล้วเนี่ย นี่ ส่วนอกส่วนค้อนทางในนะครับเนาะนี่ สวยงามมากเลยแหละครับผม ราคาเบาๆพร้อมนี่ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ เก่าใบแดงพร้อมทรงนะครับเนาะใบนี่ นี่ครับ ทางนี้กะ ประมาณนี้ครับผม นี่ครับ ถือว่าเนียนดีอยู่ครับผมเนี่ย เดี๋ยวเบิ่งมาไกลๆนี่ก็ว่าบ่แม่นเพนียดพุ่นแล้ว มันเป็นไม้ธรรมชาติเนาะครับเนาะมันบ่แม่นไม้แต่ง มันบ่แม่นไม้เฮาที่เฮาเอามาผ่านะครับเนาะ ก็เป็นไม้ผ่าแกะสลักก็สิเป็นอีกก็สิสวยงามอีกแบบละครับผมแล้วแต่ผู้มัก คันมักธรรมชาติมักพรางตาเนียนๆกันนี่ครับแนะนำรุ่นนี้แล้วครับผม เดี๋ยวผมเอาค้อนบนอีก2หลังมาให้เบิ่งครับผมบัดเนี่ย ทดสอบหลังนี้แล้วก็เดี๋ยว ไปเบิ่งค้อนบนครับบัดเนี่ย ครับผม ก็ หลังนี้ค้อนสีอ่อนครับผม ไม่ ก็ ไม่ตะโกอันเดียวกันแหละครับผมแต่ว่ามันเป็นไม้อ่อน ก็แห้งแล้วแหละครับผมแห้ง แข็งทนคือเก่านั่นแหละแต่ว่ามันหัง ไม้อ่อนมันก็สิสีบ่ทันดำนะครับเนาะคันไม้แก่แล้วมันก็ดำจักหน่อย นี่ครับอันนี้เป็นไอ้ ส่วนยอดมัน ตรงยอดยอดปลายนะครับปลายยอดก็จะเป็นสีนี่ ช่วงกกช่วงโคนมันก็จะเป็นสีดำครับผมสำหรับไม้ตะโก ก็ตามอายุแล้วครับผมนี่ อันนี้จะเป็น ออกสี บ่เข้มนะครับเนาะใบนี่ ไม้ธรรมชาตินะครับผมนี่ คันเอาไปแซมหรือว่าเอาไป แซมใส่กับต้นไม้ที่เฮาสิต่อแล้วก็ ใส่นกเข้าไปอีกก็จะเป็นธรรมชาติดูดีนะครับเนาะ อันนี้ผมทดสอบโดยว่าได้ผมบ่มีนกพะเนียดใส่ให้เบิ่ง คันผมมีนกต่อพะเนียดผมก็สิเอานกมาใส่แล้วก็ถ่ายเบิ่งพร้อมพุ่นละ นกพะเนียดบ่มีครับผม นกพะเนียดก็เบิดตอนเนี้ย นี่แหละ ประมาณนี้แหละครับผม หลังนี้ ก็ราคา13ใบแดงพร้อมส่งแล้วครับผม ของมีเลยนะครับบ่ได้หรอ สั่งมาสิเอา สีอ่อนหรือสีเข้มกะมันเป็นค้อนดำกับค้อน สีน้ำตาล ตัวนี้เป็นสีน้ำตาลนะครับเนาะอีกตัวหนึ่งสิเป็นค้อนดำ นะครับ ธรรมชาติธรรมชาติสวยๆงามๆเนี่ยเอาอันเดี๋ยวผมเอาอันหลังค้อนดำขึ้นมาถ่ายเบิ่งครับอันนะ ครับผมก็ ทั้งสามหลังก็นี่แหละครับประมาณนี้ นี่ครับ นี่ครับอันค้อนดำที่ผมว่า สีเข้มครับผมก็ค้อนเข้มก็กันจักหน่อย เข้มก็กันนิดนึงครับผม นะครับคัน เขาเอาไปใส่นกหรือว่าไปต่ออยู่ต้นไม้ คันต้นใบหลายๆเนี่ยมันก็จะเป็นทึบๆประมาณนี้ครับผมคันห่อ เอาไปใส่ต้นแก่งๆมันก็จะเห็นเป็นนี่เป็นรูปทรงพะเนียดนี่ครับ ทรงสวยแหละครับผม ทรงงามดีอยู่ นี่ครับทั้งสามหลัง รุ่นธรรมดาราคาเบาๆ รุ่นนี้ก็จะแพงขึ้นมาก็กันจักน้อยครับผม13ใบแดงพร้อมส่งนี่ครับ ค้อนดำ นี่ ต้นไม้ก็จะทรงลักษณะประมาณนี้ นี่ครับ รีวิวให้เบิ่งละเอียดชัดๆเลยครับผมนี่ สปริงกันประมาณนี้ครับนี่ ตรงค้อนข้างใน ครับผม กะ สั่งมากะ พร้อมส่งทันทีครับผม ไม่ต้องรอของเพราะว่าของมันมีพร้อมส่งอยู่แล้วนี่สามหลังนี่ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับเนาะก็คลิปนี้ผมก็จะขอจบคลิป ไว้เพียงส่ำนี้เลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจผู้เฮ็ดคลิปนี้นะครับสิได้คลิปเกี่ยวกับเรื่องนกเขามาฝากพี่ฝากน้องฝาก คุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนก็มื้อนี้ครับผมอ่ะขอลาไปก่อนสวัสดีครับ